เขาจะคิดถึงและก็รักคุณมากๆนะคะ เมื่อคุณทำสี่สิ่งนี้ค่ะ สี่สิ่งที่โค้ชเชมจะกล่าวมานี้มีอะไรบ้าง ข้อแรกเลย เข้าใจความรู้สึกผู้อื่น ก่อนที่เราจะเป็นที่รักของใครๆนะ เราต้องเข้าใจธรรมชาติของคนคนนั้นก่อน เวลาที่เราเข้าใจเขา เราจะสามารถไปนั่งในใจเขาได้ เมื่อไปนั่งในใจเขาแล้วเขาก็จะรักและคิดถึงคุณนั่นเอง มันจึงทำให้หลายๆคนที่ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักค่ะ เป็นเพราะคุณยังไม่รู้จักคนคนนั้นดีพอ หรือคุณยังไม่เข้าใจเขานั่นเอง ก็เลยทำให้ในหลายคนเดทเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จนะคะ ดังนั้นฝึกเรื่องนี้นะ ฝึกเรื่องนี้คุณจะสำเร็จในเรื่องของความรักเนาะ ข้อที่สองคือเป็นคนที่แสดงในเรื่องของความห่วงใยนะคะ อันนี้สังเกตได้ง่ายๆเลยจากในเรื่องของการกระทำ ดูว่าคนคนนั้นน่ะห่วงใยคนอื่นจริงๆหรือเปล่านะคะ มันวัดได้จากการกระทำนั่นเองเนาะ ข้อที่สามมีความมั่นใจในตัวเอง คนที่จะทำให้คนรักและคิดถึงแน่นอนว่าบนพื้นฐานของเธอหรือว่าเขาคนนั้นนะคะ จะต้องมีความมั่นใจและเชื่อใจตัวเอง เพราะว่าไอ้ความมั่นใจเนี่ยมันทำให้คนรู้สึกเฮ้ย say yes กับคนคนนั้นแล้วรู้สึกเชื่อมั่น ความมั่นใจทำให้คนรู้สึกเชื่อมั่นในตัวคุณ แต่ถ้าสมมุติว่าเราแสดงความแบบ เฮ้ยไม่มั่นใจอ่ะเฮ้ยทำอะไรก็แบบเฮ้ยน่าจะน่าน่าจะนี้นะ ใครๆก็ไม่กล้าเชื่อและไม่กล้าลงทุนหรือไม่กล้าเสี่ยงกับคุณนั่นเองค่ะ ดังนั้นคนเขาจะคิดถึงหรือเชื่อมั่นคนที่มีความมั่นใจโอเคเนาะ สุดท้ายข้อที่สี่ค่ะ เป็นคนที่มีท่าทางอบอุ่น อันนี้เป็น character ของคนที่ประสบความสำเร็จเลยนะ จะเป็นคนที่มีลักษณะแสดงถึงความอบอุ่น เพราะว่า คนเหล่านี้ จะเป็นคนที่ปกครองคนได้ ถ้ามองในเรื่องของความรักเนี่ย ก็คือจะสมหวังในเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เพราะว่าอะไร มนุษย์เราจะถูกดึงดูดเข้าหาคนบุคลิกแบบนี้ หรือว่าเป็นนายคนถ้ามีลักษณะอบอุ่นเนี่ย ลูกน้องก็รักนะคะ ดังนั้นเนาะ สี่ข้อที่โค้ชเชมพูดมาเนี่ย มันมีผลในเรื่องของด้านความสัมพันธ์ เพราะว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตด้วย เพราะว่าการที่คุณจะประสบความสำเร็จมันไม่ใช่คุณ connect แค่ตัวคุณเอง แต่คุณต้อง connect กับผู้คนจำนวนมหาศาล หรือว่าติดต่อเชื่อมโยงกับผู้คนมหาศาลนะคะ โค้ชเชมมีคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า Unlocking Love ค่ะ คอร์สเนี้ยนะ มันไม่ใช่แค่คอร์สความรักธรรมดา แต่จะเป็นคอร์สจิตวิทยาที่ทำให้คุณเข้าใจผู้คนมากขึ้น ไม่ว่าจะผู้หญิงลักษณะแบบนี้ ผู้ชายลักษณะแบบนี้ เวลาที่คุณเข้าใจคนมากขึ้นเนี่ย จะทำให้คุณสำเร็จในเรื่องของความรัก อ่า ถ้ามองในมุมธุรกิจ คุณเข้าใจธรรมชาติของคนคนนี้มากขึ้น ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรคุณผ่านฉลุยคุณเข้าใจได้เลยอะ ดังนั้นเหมาะกับคนที่อยากจะสร้างตัวและประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก แล้วก็ในเรื่องของธุรกิจเช่นกัน ใครสนใจเรียนคอร์สนี้ติดต่อได้ที่แอดชะเอมนะคะ Unlocking Love ปลดล็อกความรักด้วยหลักจิตวิทยาค่ะ